ยักษ์ใหญ่เชียร์90 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์วันนี้มาตัดหญ้านะคะ ตัดแปลงนี้ เขาเรียกควนล้อม จริงๆของข้างบนไม่ค่อยรกเท่าไหร่ ต้องเก็บข้างล่าง ข้างล่างนี่เหลืออีกประมาณเดี๋ยว1 2 3 4โสดได้ ก็จะรกหน่อยหนึ่งยาง เบอร์เนี้ยประมาณ200กว่าต้นไม่ถึง300แต่คุณลุงแก มาตัด เพราะว่า มันเป็นเบอร์เหลือนะคะ แกแก่แล้ว70ได้มั้งแต่ยังแข็งแรงอยู่แหละ แกบอกพอได้เดินออกกำลังกายตอนเย็นๆเพราะแก60กว่า70ประมาณนั้นนะคะไม่ถึง70ดีมั้ง แกผ่าแขนมาผ่ามือมาแล้ว เข่าด้วยมา9 เดือนแล้วแกบอกแกไม่ได้ออกกำลังกายเลย มาขอตัด พอตอนได้เดินออกกำลังกายก็ว่างี้ได้เหงื่อออกมั่งอะไรมั่ง ก็ เพราะแกก็ไม่ได้ลำบากเลยนะคะ สองคนคุณป้าคุณลุง อยู่ว่างๆเปิดว่างๆเขาก็เป็นเพื่อนๆกับ ผู้จัดการด้วยแหละก็ตัดไป เบอร์เหลือทีนี้แค่ตัดแล้วมันเหลือแค่200กว่าต้น ไอ้เบอร์ข้างบนจะล้ำออกมาก็มันเกินไปเกินโควต้าเขาก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหลือไว้จริงๆมันก็จะพอดีแหละแต่พอดีเขาทำทางขุดไอ้ ปลูกไอ้สับปะรดปลูกอะไรเขาก็เลย ล้มต้นไม้ไปมั่งทำทางอะไรเงี้ย มันก็เลยเหลือแค่นี้ ลุงกับป้าเขาก็เลยตัดแกบอกพอได้ออกกำลังกาย ก็จริงนะคะ แกไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกจริงๆอยู่เฉยๆก็สบายดีละ ก็ตะกี้ก็เจออยู่คุณลุงบอก มาเปลี่ยนจอบเปลี่ยนอะไร แกบอกให้พี่เขาคนต่างด้าว เบิกหน้ายางให้ใช่ไหม แกบอกโชคดีที่เป็นคนเนี้ยไม่สูงมากถ้าอีกคนโอ้ยสูง ยื่นแขนสุดเลยแกบอก นี่ขนาดไม่สูงนะเนี่ยเดี๋ยวตากล้องให้ดู สูงกว่าหนูเยอะเลย นี่ ต้นต้องเบิกหน้าสูงอะถูกแล้วเพราะยางมันไม่มีเปลือกแต่สูงมากเลยหนูตัดไม่ถึงเลยเนี่ย โคตรสูงอะ <laughs> ดูนะคะหน้ายาง ยางนี้มันคนก่อนตัดอะหน้าเสียหมดแล้วตัดยางไม่เป็นมาขอตัด แล้วก็ทิ้งไปแกก็เลยว่างๆอะมาตัด จะมีคนประเภทหนึ่งนะทีนี้พอรู้ว่าลุงเขามาตัด บอกเขาลำบาก แก่แล้วต้องเดินลากขามาตัดยางเนี้ยไม่ดูตัวเองเลยคนที่พูด เราก็บอกว่าเขาออกกำลังกายเขาสบายจะตาย เขาแบบไม่ต้องเดือดร้อนเลยอ่ะ คือคนพูดนี่ก็ประมาณแบบ ดูถูกเขาอันนี้ได้ยินกับหูนะคะ ดูถูกเขาว่าเขาลำบากเขาพันนู้นพันนี้แต่เขามีบ้านอยู่นะบ้านของเขาเอง ถึงอาจจะไม่มีที่สวนเถอะแต่บ้านของเขาเองแน่ๆแต่คนที่พูดนี่คือยังอยู่กงสีอยู่เลย กงสีหมายถึง สวนบริษัทที่สวนบริษัทอยู่เลย ตัวเองก็ยังต้องทำงานเลี้ยงลูก ทั้งที่ลูกมีครอบครัวแล้วนะ ต้องหาให้ คนประเภทนี้คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหนื่อยแต่ก็ไม่อยากพูดด้วยแล้วแต่ว่าเจอเขาทักเขาก็อายุเยอะแล้วนะเขาทักเขาคุยด้วยก็ ถามไงถามแล้วก็ว่าวันนี้รถเห็นรถไปทางไหนบอกมาตัดเบอร์นี้ค่ะของน่าจะลุงชื่อลุงนี่ลุงนี่เขาบอก อ๋อแล้วแกก็พูดยาวไปเลยทั้งที่แกก็ หนักกว่าเขาเลย ไม่เข้าใจจริงเลยคนเราอ่ะ อย่างว่าแหละคนเราไม่เห็นคิ้วตัวเองหรอกเห็นคิ้วเพื่อนเขาแหว่งหรือเปล่าแต่คิ้วตัวเองนี่โหลหมดละไม่เห็น วันนี้ก็ พูดเรื่องเพื่อนไปยาวเลย แต่ว่านี่แหละก็เลยจริงๆคิวของเราอ่ะเรากะว่าจะตัดขึ้นข้างบนควรให้นะหนึ่งก่อน เพราะว่ามันแรงๆก่อนปีใหม่ของน้าหนึ่งก็ยังเหลือสักวันได้น่าจะเสร็จอะไรเงี้ย ค่ะจะขึ้นควรก่อน น้าผู้จัดการแกโทรหา ไม่หนู รถไปไหนวันนี้เมื่อวานนะโทรหา บอกลงจานอยู่อะค่ะเดี๋ยวแกถามว่าลงจานเสร็จแล้วไปไหนต่อ บอกน่าจะขึ้นของขึ้นบนควนอะคนของน้าหนึ่งอะค่ะอย่างนี้ แกบอกมาแปลงนี้ให้ก่อนได้ไหมมาเบอร์นี้ให้ก่อนบอกของใครอะ แกก็บอกอ๋อโอเคได้ก็เดี๋ยวแวะมาให้ เพราะว่าเหลือไม่เยอะรู้แล้วว่าลุงแกตัด เคยเห็นแกอยู่ แกไปเอาถังยางที่โรงยางนะเคยเห็นเรามาเที่ยว ขี่รถเป็นเวร เลยสงสัยว่าแกตัดเป็นมาเบอร์นี้จริงๆเหลือไม่เยอะหรอก แกออกกำลังกายแกบอกตะกี้แกก็มาเปลี่ยนจอกเปลี่ยนอะไรมาไอ้นี่ลวด เหลือเชื่อนะคะทั้งที่ตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนนะ ก็ไม่ชุมชนนะคะออกจากที่บริษัทมาตรงนี้อันนั้นกงสีที่พักคนงานอยู่ตรงนู้นห่างกันสัก พ้นออกจากทางไปอะค่ะ500 เมตรถ้าตรงไปตรงนี้ก็ ประมาณนั้นตรงนี้ก็เยอะขี้ยางหาย ทั้งที่ไม่สวนบริษัทชัดเจนนะคะคนเข้าคนออกเยอะ เลยจะเชื่อแกบอก รอบแรกอะเมื่อเช้าคุยตอนที่ลุงเข้ามา แกบอก รอบแรกอะลุงมาตัดไว้3เช้าแล้ว ก็ มาเบิกยาง แล้วพอมาอีกทีหนึ่ง ขี้ยางหายเฉยแกบอก แกไม่โกรธนะขี้ยางหายอ่ะแกโกรธแค่แบบ จอก ลวดแก คือซัดทิ้งหมดอ่ะคือเขาล้วงขี้ยางไปเสร็จ ล้วงทิ้งเราก็ทิ้งจอกเลยทิ้งจอกเลยอะไรเงี้ย โอ้โหคน อันนี้แต่เท่าที่ฟังหลายๆคนพูดนะ ในการลักขี้ยางเขาจะไม่โกรธกันมากหรอก ถ้าเกิดว่าลักแล้วจอกเขาไว้เหมือนเดิม ไม่ทิ้งพลาด ที่เขาโกรธกันคือ ทิ้งจอกเขาพลาดเวลาเขามาตัดใหม่ก็ต้องหาเขาต้องวุ่นกันอีกรำคาญเขาเบื่อ บ้านเราก็ เหลือเชื่อ อยู่ใกล้ถนนนะขี้ยางไม่ผ่าน อ่ะเดี๋ยวให้น้าแกลากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ นี่นี่นี่ จะลากลงไปแบบไม่เยอะเท่าไหร่ละแต่ว่ามันก็อ้อยเหมือนกัน จริงๆเหลือไม่กี่โซหรอก ยางตัดประมาณ200กว่าต้นแต่แป๊บนึงคลิปหน้า